บางครั้งเราคิดว่าไม่เป็นไรนะคะ จนวันที่ทุกอย่างสายเกินไป แป้งเพิ่งมีโอกาสได้กลับบ้านที่ชัยภูมิและได้ยินข่าวที่ทำให้รู้สึกใจหายค่ะ คนรู้จักของแป้งเองค่ะ อายุ 57 ปี แล้วก็ต้องจากไปอย่างกระทันหัน กับภาวะหลอดเลือดสมองแตกค่ะ แต่ระหว่างทางต้องใช้ชีวิตทั้งการทำงาน และคิดว่าการไปหาหมอนั้นต้องใช้เวลามาก และอาการที่แสดงออกกับโรคที่เป็นก็เป็นไม่มาก จึงทำให้ไม่ได้ไปรักษาต่อเนื่องค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ แป้งจะมาเล่าเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงกับอันตรายที่สามารถเกิดได้ค่ะ เป็น EP ที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่ค่ะ กับโรคความดันโลหิตสูงค่ะ ว่าคืออะไรสำหรับง่ายๆเลยคือแรงดันเลือดในตัวเราค่ะ ที่มันแรงเกินไป เหมือนท่อน้ำที่พุ่งแรงตลอดเวลา ถ้าปล่อยไว้นานๆท่อก็จะพัง เปรียบเสมือนกับหลอดเลือดของเราค่ะ ถ้ามีแรงดันสูงตลอดเวลา ต่อมาหลอดเลือดเราก็จะเสื่อม และอาการของโรคความดันล่ะคะ มีอะไรบ้าง มีมึนหัวเวียนศีรษะบ้านหมุน ปวดหัวตึบๆ ใจสั่นหัวใจเต้นแรง เหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย ตาพร่ามัวมองเห็นไม่ชัดนะคะ ซึ่งอาการต่างๆเกิดในร่างกายค่ะ และทำให้หลอดเลือดนั้นเสื่อมลงมาเรื่อยๆ จนทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองแตกค่ะ อันตรายจากภาวะความดันโลหิตสูงที่พบมากคือเกิดจากการไม่รับประทานยาความดันค่ะ เพราะคิดว่าไม่มีอาการ ไม่เป็นอะไร ไม่ปวดหัวไม่ต้องกินก็ได้ จึงหยุดยาเองค่ะ EP นี้อยากเป็นกำลังใจให้ผู้สูงอายุนะคะ ถ้าเป็นความดันโลหิตสูงอยากให้พบแพทย์ต่อเนื่อง ตรวจเช็คความดันนะคะ ทุกวันค่ะ อย่างน้อยวันละครั้ง เป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็นช่วงเช้าที่เราตื่นนอนนะคะ วัดให้ได้อย่างน้อยวันละครั้งและลงบันทึกไว้ เราจะไม่เสี่ยงต่อหลอดเลือดสมองแตก ฝากแชร์ EP นี้ให้คนที่คุณรักค่ะ เพื่อการดูแลตัวเอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ